ดีค่ะ วันนี้บรรยากาศก็ฝนตกนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำเมนูลาบปลานิลกันนะคะ วันนี้โชว์ฝีมือโดยเชฟเซินนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ปลาไปขอดเกล็ดแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้ดีเลย หลังจากนั้นเราก็เอาปลามาแล่ๆเอาแต่เนื้อนะคะ แล้วก็เกล็ดปลาอย่าทิ้งเด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกรอบแล้วก็เอาไว้ไว้โรยนะคะ หน้าลาบปลานะคะ แล่เนื้อของปลาออกทั้งสองฝั่งเลยนะ ช่างเซินก็แล่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ ไม่ใช่ช่างเชฟนะคะ พูดผิดค่ะ เราเราเอาเนื้อออกให้หมดนะ เพราะว่าปลานิลตัวหนึ่งกิโลเนื้อไม่เยอะนะคะทุกคน หลังจากแล่เนื้อเสร็จเราก็จะแยกเนื้อออกจาก หนังปลานะคะ หนังปลาเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกรอบ แล้วก็เอาไปโรยหน้า ลาบเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็หั่นหั่นหั่นเนื้อปลาแล้วก็เอาไปสับสับสับนะคะทุกคน สับให้ละเอียดนะ เพราะว่าอาจจะมีก้างติดอยู่นะ เดี๋ยวเวลาเรากินมันจะไปติดคอค่ะ หลังจากที่เราลาบเสร็จก็พักไว้ค่ะ มาหั่นมะนาวค่ะ มะนาวนี่เราจะใช้เยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราจะเอามะนาวเนี่ยค่ะ มาคั้นเนื้อปลาให้แห้งเลยนะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ใครชอบกินสุกก็สามารถเอาไปคั่วเอาไปทำให้สุกได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็บีบมะนาวลงไปในเนื้อปลาที่เราสับเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็คั้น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 นะคะ คั้นให้เนื้อปลามันแห้งเลยนะคะ หลังจากนั้นก็บีบน้ำออกให้หมด ให้เนื้อปลาของเราแห้งที่สุดเลยนะคะ น้ำมะนาวนะคะ ที่เราคั้นเนื้อปลาเราจะไม่ทิ้งนะคะ เราจะนำไปใส่ต้มนะคะ ต้มหัวปลานิลที่ต้มที่เหลือนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาหั่นต้นหอมผักชีค่ะ แล้วก็ลืมไปอย่างหนึ่งนะคะ คือผักแพรวนะคะ วันนี้เราลืมซื้อนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาทอดหนังปลากันค่ะ วันนี้ทำผิดวิธีมากเลยนะคะ แฟนนะคะ ก็คือรีบเกินไปนะคะ หนังปลาทอดเลยไม่สวย แต่ว่าก็กินได้นะคะ ทอดจนกรอบเหลืองเลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นกรอบเหลืองปุ๊บเราก็เอามาตักผักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ หลังจากนั้นก็เอาเกล็ดปลาของเราลงไปทอดนะคะ นี่มันยังกระเด็นอยู่เลย เพราะว่า น้ำมันยังไม่แห้งเลยนะคะทุกคน เราก็ทอดทอดให้มันกรอบเลยนะคะ อย่าทอดนานนะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เกล็ดปลาของเราไหม้แล้วมันจะขมค่ะ อันนี้ก็เป็นใบมะกรูดนะคะ ทอดแบบโทรศัพท์ของฉันมีแต่น้ำมันหมดเลย เพราะว่าน้ำมันกระเด็นไปทั่วเลยนะคะทุกคน เราสู้ชีวิตมากแต่ใบมะกรูดสู้ชีวิตกับเรานะคะ แล้วก็ตักผักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกแห้งนะคะ เราก็จะไปทอดนะคะ ทอดให้กรอบนะคะทุกคน หลังจากนั้นก็ตักพักสะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วก็น้ำมันเยอะเดี๋ยวเราจะเอาไปผัดน้ำพริกลาบของเรานะคะ ที่เด็ดเลยก็เป็นน้ำพริกลาบเราทำเองนะคะ น้ำพริกลาบเหนือนะคะ ก็จะมีเครื่องสมุนไพรเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวปลานะคะที่เหลือ อันนี้ก็เป็นไส้ของน้องนะคะ เราจะเอาไปใส่ต้มเหมือนกันนะคะ หลังจากล้างทำความสะอาดแล้วก็มาสับเป็นชิ้นๆนะคะ ตามใจชอบนะคะ สับสับสับเลย แฟนก็สับเป็นชิ้นนะคะ หัวน้องก็จะผ่า ออกเป็นผ่าครึ่งเลยนะคะทุกคน เราก็มาตั้งน้ำรอแฟนกันค่ะ วันนี้เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ถ่ายแล้วก็ช่วยล้างผักนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตะไคร้มาทุบๆๆค่ะ แล้วก็ข่าค่ะ หั่นเป็นแว่นๆเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะ หั่นเป็นซิกๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบมะกรูดค่ะ ก็ฉีกๆตามใจชอบเลยนะคะ แฟนก็ฉีกตามสไตล์แฟนนะคะ เขาทำอะไร หลังจากนั้นก็เอาเครื่องสมุนไพรลงไปต้ม ทุกคนคะลืมใส่หอมแดงนะคะ พอเรามาพากย์เสียง เอ้าทำไมลืมใส่หอมแดงนะคะค่ะ เครื่องปรุงของเราก็มีเกลือผงชูรสรสดีนะคะ แล้วก็หลังจากน้ำของเราเดือดเราก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ กดๆอย่าคนนะ เดี๋ยวปลาจะคาวค่ะ ปลาสุกปุ๊บ ปรุงด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็ใส่มะขามเปียกด้วยนะ หลังจากนั้นก็ใส่มะเขือเทศแล้วก็ใบมะกรูดที่เหลือแล้วก็พริกแห้งนะคะ พริกแห้งคั่วแล้วก็ทีเด็ดของเราเลยใส่พริกลาบที่เราเอาไปผัดน้ำมันนะคะ รสชาติกลมกล่อมมากเลยนะคะ ชิมรสชาติรสชาติที่ชอบแล้วก็ ปิดแก๊สแล้วก็แต่งหน้าด้วยต้นหอมผักชีได้เลยค่ะ เรามาคนลาบกันค่ะ นี่ก็เนื้อปลาของเรานะคะ ใส่พริกลาบลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ คนๆๆให้เข้ากันนะ แล้วก็ปรุงรสด้วยผงชู เอ๊ะ รสดีค่ะ เอ๊ะ ไม่ใช่ ผงชูรส แล้วก็ข้าวคั่วนิดหน่อยค่ะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลาบปลาเหมือนกันนะคะ แต่เป็นลาบแบบแห้งๆนะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาทำลาบเหนียวนะคะ หลังจากนั้นเราก็จัดใส่จานเลยค่ะ ผักแก้มของเรามีเยอะแยะนะคะ โรยด้วยหนังปลากรอบ แล้วก็เกล็ดปลากรอบ แล้วก็พริก ทอดนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดทอดกรอบนะคะ ใครกินสุกก็เอาไปผัดได้นะคะ แต่คั้นมะนาวมันก็น่าจะสุกนะคะ แต่ไม่รู้เหมือนกัน มันไม่น่าจะสุกหรอกนะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ เอาข้าวเหนียวจ้ำไปเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นต้มหัวปลานะคะ ซดน้ำร้อน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ